ทำภาพหน้าปกคลิปแบบนี้นะ
แต่ข้ายังบอกไว้นะ
ต้องดูให้จบด้วยนะ เพราะเราจะสอนเอารูปแบบเนี้ย เอารูป เล่นเกมน่ะเอารูปเกมมาใส่ด้วย คือมันแบบเราต้องสร้างสติกเกอร์เองด้วย มา เราต้องโหลดสองแอปนี้มานะ แอป สองแอปเลยนะ แป๊บนึงนะ มันต้องแบบสร้างสองกรอบเลย อันนี้ กับแอปนี้ นะพอเราโหลดมาแล้วนะ ให้เรากด
เดี๋ยวไปหา
กดอันนี้ก่อนนะ
อันนี้ไง
กดแกลเลอรี่
ไปหาหลวงปู่มาช่วย
กดเอารูปภาพ ดูรูปภาพไหนดีวะ เป็นรูปภาพนี้ก็แล้วกัน ให้เรากดเลือกนะ นี่คือกรอบ นี่คือสติกเกอร์เล็กๆเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว่าแต่ไอ้พายไม่กลับอีกเหรอครับ
นี่คือความข้อความเราพิมพ์ให้ดู
นี่ก็จะค่ำแล้ว
พิมพ์ว่าชื่อเรานะ ภาษาอังกฤษ
ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ผาแล้วหรอกครับ มันดูแลตัวเองได้ คนที่น่าเป็น
ให้เรากดต่อเลยนะ
น่าจะเป็นคุณมากกว่านะครับ
อันนี้คืออันนี้
กำชับเนี่ย
แบบอื่นนะ
นี่ขนาดผมไปช่วยเหลือชาวบ้านไม่กี่ชั่วโมงนะ
เห็นไหม
ผมกลัวมัน
AUGUST อันนี้ก็แบบสวยเหมือนกัน แต่นี่คือเราต้องดาวน์โหลดเองเนาะ มันทำให้ดู
ฉันเกรงใจคุณ
อันนี้เราเคยดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ
ว่าแต่ระหว่างทาง
เต็มดูเป็นคำอื่นนะ
ใจแล้วใช่ไหมคะว่าไม่มีใคร
แล้วก็ลองดู โหลดฟรีนะ
ผมดูดี
โหลดเสร็จเดี๋ยวก็ลืม นะพอกดไปปุ๊บ อ่ะ นี่ AUGUST นี่คือเลือกสี นี่คือกรอบ สีเหลืองก็คือแบบให้เลือกสีเองแบบนี้เลย ให้เลือกสีกรอบแบบนี้เองเลย อันนี้ไม่ใช่ขอบ ความเข้ม ประมาณนี้ ขอบ
อยู่เฉยๆไว้
ประมาณนี้
ถูกแบบนี้ ไม่กล้ายิง
โอเคนะ แล้วก็ไอ้รูปเกมภาพแบบนั้นอะคือเราต้องไอ้นี่มา
ถ้างั้นผมไม่
กดรูปหัวใจ กดกรรไกรเนาะ กดบวก กดเลือกรูปภาพสติกเกอร์อะ อันไหนดีวะ ภาพหน้าจอเรา กดเอื้อง ถ้าเราจะแบบเอาสติกเกอร์รูปเกม แล้วก็แบบเอาไปที่ตรงรูปเกมนะ
เห็นไหมผมบอกคุณแล้วผมดูดีแล้วว่าไม่มีใครตามผมมา
โอเค อ๋อ แล้วมีเกมให้เทคออนได้ทั้งสามเกมเนาะ ถ้าอยากดูก็ไปดูที่คลิปเราได้เลย ช่องเรา คิวจูโร่เรนโกะคุงเนาะ หรือกดที่ชื่อช่องเราเลยแบบมันจะมี รูปช่องอยู่เนาะ
ใครวะวันก่อนผมไปเอาพระเสียงแสบหูดิพี่อ๋อเสียงรถอะไร
แต่เราเอาหน้าจอออกเล็กๆไม่เป็น จะเอาอันนี้ก็ได้จะดูอันไหนก็ได้นะ
อะไรนะ ใครอ่ะ
ก็ยังดีกว่าตายด้วยน้ำมือโจรไหมล่ะจ้า
โอเคเรากดต่อไป อันนี้คือการเลือกขอบเนาะเราจะไม่เลือกแล้วให้เรากดโอเคนะ เนี่ยเนี่ยแต่ แบบนี้ได้เลย
ต้องลากตัวไปขังคุก หยุดเลยจ้า
เวลาคือแบบที่เราคนใส่ลงไปแล้วเนาะ
ทำไมล่ะครับหมวด อุตส่าห์ตามมาจนรู้ว่าที่นี่เป็นที่
แล้วเขา อันนี้คือแบบเขียนคำเนาะเขียนคำ
แบบนี้ หมวดจะพาคุณน้ำผึ้งกลับไปที่ไหนยังไง ผมจะไม่ทำแบบนั้นตอน
เขียนคำเนาะ
หมวดอย่าบอก
อันนี้คือที่แต่งหน้าเรา นะแต่เราคือผู้ชายเนื้อเรื่องจะแต่งยังไงเลย
ผมก็พร้อมที่จะเจรจากับ
ขอบ
เพื่อกำจัดไอ้เสือผจญและกวาดล้างขบวนการค้าเฮโรอีน และที่สำคัญ
เวลาคือที่เราเคยใช้ขอบไปแต่เรายังไม่เคยใช้สักอันเลย
ก็เท่ากับเป็นการทำลายความรู้สึกของคุณน้ำผึ้ง
โอเคนะก็
ใจคุณน้ำผึ้งตอนนี้
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ จบคลิป จบคลิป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  เราจะจบคลิป ใช่ไหมจบคลิป